สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราจะเรียนในเรื่องของอาหารไทยทั้งสี่ภาคค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เด็กๆคะ เรามาทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสามารถบอกชื่อของอาหารแต่ละภาคได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถบอกวิธีการประกอบอาหารของแต่ละภาคได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักประวัติความเป็นมากันก่อนค่ะ อาหารไทยเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน แม้จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นจากส่วนผสมของสมุนไพร แต่อาหารไทยในแต่ละภูมิภาคก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ เราจะไปดูภาคแรกกันเลยนะคะ ก็คือภาคกลางค่ะ เป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสายนะคะ ไหลผ่าน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ประทับของนายหลวงราชการต่างๆค่ะ อาหารในภาคกลางนะคะ มักจะใช้เครื่องปรุง แต่งกลิ่นและรส เช่นเครื่องเทศต่างๆ ใช้กะทิเป็นส่วนประกอบของอาหารหลากหลายชนิด จึงทำให้รสชาติของอาหารมีรสเค็ม เผ็ด เปรี้ยว หวาน คลุกเคล้าไปตามชนิดต่างๆของอาหารค่ะ และเมนูอาหารของภาคกลางที่คุณครูจะแนะนำก็คือแกงเขียวหวาน ผัดไทยกุ้งสด ต้มจืด ห่อหมกค่ะ เราไปดูต่อที่ภาคเหนือค่ะเด็กๆ ภาคเหนือเป็นภูมิภาคที่อยู่ด้านบนสุดของประเทศไทย มีลักษณะเป็นเทือกเขาซับซ้อน อาหารในภาคเหนือส่วนใหญ่จะนิยมนำพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมาปรุงอาหารค่ะ อาหารภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่รสชาติไม่จัดไม่นิยมใส่น้ำตาลค่ะ ในอาหารความหวานจะได้จากส่วนผสมของอาหารนั้นๆ เช่น ปลา และนิยมใช้ถั่วเน่าในการปรุงอาหารค่ะ เมนูอาหารของภาคเหนือที่คุณครูจะแนะนำก็คือ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอย ไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกอ่อมค่ะ มาดูต่อกันที่ภาคใต้ค่ะเด็กๆ ภาคใต้นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดกับทะเล อาหารหลักของคนไทยภาคใต้คือ อาหารทะเล และกลิ่นคาวโดยธรรมชาติของปลา หรืออาหารทะเลอื่นๆ ทำให้อาหารของภาคใต้ต้องใช้เครื่องเทศ โดยเฉพาะเช่น ขมิ้น เป็นสิ่งที่ช่วยในการดับกลิ่นคาว อาหารภาคใต้จึงมักจะมีสีออกสีเหลือง อาหารภาคใต้นะคะจะไม่เน้นรสหวาน จะเป็นรสจัดค่ะ เค็มจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เครื่องปรุงเน้นกะปินะคะ เนื่องจากอาหารภาคใต้มีรสจัด อาหารหลายๆอย่างจึงมีผักรับประทานควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อลดความเผ็ดร้อนลงค่ะ เมนูอาหารของภาคใต้นะคะ ที่คุณครูจะแนะนำนะคะ ก็คือแกงไตปลา คั่วกลิ้งหมู กุ้งผัดสตอ แกงเหลืองค่ะ และภาคสุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานนั่นเองค่ะ อาหารอีสานเป็นอาหารที่เรียบง่าย เช่นเดียวกับวิถีการดำเนินชีวิตของชาวอีสานนะคะ ในแต่ละมื้อจะมีอาหารปรุงง่ายๆเลยค่ะ สองถึงสาม จาน มีผักเป็นส่วนประกอบหลัก เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่เป็นปลาหรือเนื้อวัวนะคะอาหารพื้นบ้านอีสานส่วนใหญ่มีรสชาติออกไปทางรสจัดค่ะ คือเผ็ด เค็ม และเปรี้ยวค่ะ เครื่องปรุงสำคัญที่แทบจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ปลาร้านะคะ อาหารจะมีลักษณะแห้งนะคะ ข้นหรือน้ำขลุกขลิก และเมนูที่คุณครูจะแนะนำในวันนี้นะคะ ของภาคอีสานนะคะ ก็คือส้มตำ ลาบ น้ำตกนะคะ เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อาหารไทยทั้งสี่ภาคนะคะ ที่คุณครูได้แนะนำไปน่ารับประทานใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ เด็กๆคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขในการเรียนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ